นะครับผม จะพาก้อยหมูนะครับผมทุกคน ครับซอยหมูหมูกับหน่อยนะครับ ซอย ก้อยหมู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 ว่า ก้อยหมู หมดตอนยังครับจำยากครับผม มีดก็ว่าเข้า เบิ่งครับผม เราก็ซอยไป หมูติดมันนะครับนี่เป็นหมูติดมัน ใส่ โอ้ อืม ซอยไป เราก็หมูไปใส่ครับน้ำใส่แล้ว พอดีน้ำเหลือพอดีเออตึ้ม แล้วครับผม หยิบหมูใส่เลยบัด นี่แซ่บ ก่อนที่หมูจะสุกเราก็ มาซอยผักถาครับผม มาตัดเนี่ย แป๊บครับผม เราซอยผักถาครับ ก่อนรอหมูสุกครับผม ซอยไป มักตอนใหญ่ก็ซอยมักตอนน้อยก็ซอยแล้วเราสิมีผักหอมผักชีครับผม ต้นหอมผักชีนะครับ ซอยเอาครับผมซอยไม่ได้นะครับ นี่ก็เข้าครับผม ครับผม ตอนนี้ก็หมูก็สุกแล้วครับผมเบิ่งครับผม สุกแล้ว เราก็ใส่ นี่ครับข้าวคั่วครับผม เราใส่ลงไป น้ำ เย็นแล้วครับผม ใส่ข้าวคั่วไปมักหลายใส่หลายครับ มักน้อยใส่น้อยครับผม หอมใส่ข้าวคั่วครับผม เราก็ใส่ผงนัวต่อไปเราใส่ผงนัวครับ มักหลายใส่หลายครับ มักน้อยใส่น้อยครับ ครับผม โอเคครับผม โอเคครับก็เราก็ มักน้อยใส่น้อยครับผม มักหลายใส่หลายครับ
โอ้ลาบ <laughs> อันละลาบน้อยพูละน้อยลูก หัวลาบมึงตีได้ล่ะ
ครับผม เราเราก็ใส่ผักลงไปครับ
ตีได้ล่ะลูกล่ะเอาไว้นี่ได้ลูกเด้อ
เราก็คน
เดี๋ยว
เออ
แม่ไว้นี่ได้ลูก
เราคนลงไป
นี่เด้อรุ่นเรา
เอา
ขายสี่แซ่บแซ่บ
เอาใส่น้ำปลาบัดนี้เอ้ย เอาของตกครับของตกครับ เราก็ใส่น้ำปลาบัด ใส่น้ำปลาปึ๊บมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายครับ ใส่ไปเค็มๆเพื่อ บ่เค็มหรอกครับพอเลี้ยงซื่อ นี่ น่ากินบ่ครับผมจะพักน้ำครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับจะใส่น้ำครับผม ใส่ลงไป มักส้มก็ใส่ส้มมักบ่ส้มก็ ใส่น้อยครับ คนครับผม ยังจางครับ เราต้องใส่เกลือนิดนึง เกลือใส่บ่วะผมลืมเลยนะครับผม ครับใส่เกลือหน่อยไป คน เอาซูมใหม่ก่อนครับ อืม ใส่ไปขึ้นมา ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับบัดนี้เราก็มาตักใส่จานครับผมแล้วแล้วครับ นี่ เราก็สิมาชิมก้อยที่เราเฮ็ดไว้แล้วครับผมพี่น้องนี่ครับ เป็นตาแซ่บครับ เข้าง่ายง่ายเด้อ นะครับคุย คุยข้าวครับผม นะครับ
จะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับพญาเวตาลเหรอ ใช่
เวตาลจะสามารถดูดวิญญาณของคนที่มอบวิญญาณให้เวตาลได้เท่านั้น
แซ่บครับผม คำที่สองครับข้าวโพดครับ อือ นะครับ แซ่บครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ มักกดไลค์ กดติดตาม นำด้วยนะครับผม สวัสดีครับ